สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆวันนี้พี่แต้วจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทำไมพี่แต้วถึงเปิดช่อง โอเคค่ะ ประมาณว่าพี่แต้วมีความคิดว่า ถ้าสมมุติว่าพี่แต้วเปิดช่องและมีรายได้จากทาง YouTube พี่แต้วก็จะเอารายได้นั้นทำโปรเจกต์ต่างๆ ประมาณว่าเอาไปบริจาคใคร เอาไปอะไรแล้วก็ โดยที่ว่า พี่แต้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ว่าเราทำการบริจาคโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์สักบาท นั่นหมายความว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงๆ ป้าๆ ทุกคน ก็แค่ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องมันมีรายได้ พอมันมีรายได้ของตัวเองปั๊บ ใครที่เดือดร้อน ใครที่ต้องการความช่วยเหลือ เราก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเขาได้ โดยที่พี่แต้วไม่ต้องมาควักกระเป๋าตัวเอง แหม สบายเรา แต่มันก็เป็น พี่แต้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ ก็คือ พวกเราแค่ช่วยกันดูช่องพี่แต้วให้เยอะๆ เพื่อพี่แต้วจะได้มีรายได้ แล้วพี่แต้วก็จะเอารายได้นั้นไปเป็นพระเวสสันดร เพื่อนคนไหนสนใจในโปรเจกต์นี้หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ ว่าเราจะทำยังไง หรืออะไรดี เพราะว่าพี่แต้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับทุกคน แค่กดลงไปหน้าจอมือถือของคุณแล้วกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดอะไรที่มันมีทั้งแล้วแต่ ก็พี่แต้วก็เพิ่มเล่น พี่แต้วก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันมีอะไรมั่ง ก็ช่วยๆกันนะคะ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้ามันจะมีรายได้ขึ้นมา และรายได้ตรงนั้น มันจะทำให้หลายๆคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อย มันคงเป็นสิ่งที่วิเศษมาก จินตนาการไม่ถูกเลยว่าถ้าสมมุติว่ามันมีรายได้ขนาดนั้น โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังนะคะ ก็แค่มาบอกว่าทำไมถึงเปิดช่อง พี่แต้วไม่ได้คิดว่าจะมาหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง หรือมาโปรโมทตัวเองอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่ว่าคิดอย่างเดียว คิดว่าทำยังไงที่เราจะทำทาน และทุกคนสามารถที่จะร่วมบุญด้วย ร่วมทานด้วย แล้วก็จะไม่ต้องเสียสตังค์สักบาทเดียว นั่นแหละคือสิ่งที่พี่แต้วต้องการ ขอบคุณค่ะ